เจ็ด ข้อใหม่ก่อนไทยลีกจะคัมแบ็ก ฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกมีมติในที่ประชุมหลังจากได้รับอนุมัติจากศบคให้ลีกฟุตบอลไทยสามารถกลับมาแข่งขันได้ โดยมี เจ็ด ข้อใหม่หลักๆดังนี้ หนึ่ง สามสิบเอ็ด มกราคม แข่งขันนัดตกค้าง ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด พบการท่าเรือ เอฟ ซี สอง หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ กลับมาแข่งขันต่อในนัดที่ สิบเจ็ด สาม เพิ่มโปรแกรมกลางสัปดาห์ ห้า นัด สี่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม จบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ห้า สโมสรที่อยู่ใน ห้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด ต้องหาสนามกลางในการแข่งขัน ได้แก่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และสมุทรสาคร หก เปลี่ยนตัวได้ ห้า คน แต่เปลี่ยนได้ไม่เกิน สาม ครั้ง เจ็ด การแข่งขันทุกรายการจะเป็นการแข่งขันในรูปแบบปิดทั้งหมด ไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนาม โดยปัจจุบัน บี จี ปทุมยูไนเต็ด ยังคงรั้งอันดับหนึ่งของตาราง ลงสนาม สิบหก นัด เก็บได้ สี่สิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยอันดับสอง อย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ลงสนาม สิบห้า นัด เก็บ สามสิบสี่ คะแนน ส่วนอันดับสาม ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ลงสนาม สิบหก นัด มี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับสี่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลงสนาม สิบหก นัด มี ยี่สิบหก คะแนน ซึ่งเลกสองนี้ต้องลุ้นตั๋วไป เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง โดยอันดับหนึ่งไปรอบแบ่งกลุ่ม อันดับสองและสามไปรอบเพย์ออฟ